สวัสดีครับพบกันที่ช่อง TDEDCLUB เกเช่นเคยวันนี้จะพาไปทำกรณีการวิเคราะห์บอลบุนเดสลีกาเยอรมันคู่ระหว่างเวนเดอร์เบเมนจะเปิดบ้านต้อนรับเกมเยือนของทีมไมน์ศูนย์ห้าและคู่นี้เปิดที่เจ้าบ้านอย่างเวนเดอร์เบเมนเป็นฝ่ายต่อราคามาที่เสมอขาวจะลงสนามวันที่เวลาตีสองครึ่งของค่ำคืนนี้ทัศนะในเกมนี้เวนเดอร์เบเมนจะเปิดสนามเวอร์เซอร์สตาดิโอนต้อนรับเกมเยือนของทีมไมน์โดยเจ้าบ้านเวนเดอร์เบเมนทำได้เพียงเสมอโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สองประตูต่อสองในเกมล่าสุดผลงานนี้ทำให้พวกเขายึดสถิติไม่ชนะออกไปเป็นเกมที่สี่นัดต่อกันแล้วต้องเร่งรื้อฟื้นฟอร์มการเล่นหากต้องการเกาะกลุ่มในโซนโควต้าคอนเฟอเรนซ์ลีกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในนัดที่เหลือซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการแข่งขันในตารางคะแนนทางฝั่งไมนซ์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการเอาชนะสตุตการ์ดสองประตูต่อศูนย์ในบ้านของตัวเองชัยชนะนัดนี้ไม่เพียงช่วยให้พวกเขายังมีโอกาสลุ้นตำแหน่งในโซนแชมเปี้ยนลีกแต่ยังส่งสัญญาณที่ดีถึงฟอร์มการเล่นและความแข็งแกร่งของทีมดูแลเกมนี้ทีมเยือนยังมีโอกาสลุ้นตำแหน่งในโซนแชมเปี้ยนลีกในขณะที่เวนเดอร์เบเมนต้องเร่งทำผลงานให้ดีขึ้นเพื่อรักษาโควต้าตำแหน่งในโซนคอนเฟอเรนซ์ลีกให้ได้ซึ่งผลเสมอมีความเป็นไปได้สูงสำหรับบอลคู่นี้แต่ยังมองว่าไมนซ์ที่กลับมามั่นใจจากการชนะในเกมล่าสุดน่าจะบุกทำแสบได้มากกว่าเกมนี้เทใจไปบอลรองเกมนี้เห็นควรเลือกเชียร์ไมนซ์ศูนย์ห้าเหมาะสมกว่าครับเอาละครับขอให้บางทุกคนชอบก็จัดขัดก็สวนใครที่ยังไม่มีที่ลงทุนผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามในช่อง TDEDCLUB ของเราด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ